สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ วิชาวิทยาศาสตร์นะคะนักเรียนวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันดีเอ่ยนะคะเราเรียนมาสองเรื่องแล้วในเรื่องของสสารนะสสารมีทั้งหมดสามสถานะด้วยกันนะคะหนึ่งของแข็งสองของเหลววันนี้เราจะขึ้นนะคะแก๊สหรือก๊าซ วันนี้นะคะสมบัติของแก๊สสมบัติของแก๊สนะคะนักเรียนนักเรียนหยิบหนังสือขึ้นมาเลยนะคะพร้อมที่จะเรียนนะคะหนังสือแล้วก็ดินสอนะคะสมบัติของแก๊สฉะนั้นเราจะดูทบทวนก่อนว่าสมบัติของของแข็งนั่นคืออะไรสมบัติของของแข็งก็คือรูปร่างและปริมาตรคงที่นะต้องการที่อยู่สัมผัสได้นะคะนั่นคือลักษณะสมบัติของของแข็งนี้สมบัติของของเหลวล่ะ มีน้ำหนักเหมือนกันต้องการที่อยู่เหมือนกันแต่รูปร่างไม่คงที่รูปร่างจะเปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่บรรจุนะคะปริมาตรรูปร่างนะปริมาตรคงที่แต่รูปร่างจะเปลี่ยนตามภาชนะที่บรรจุวันนี้จะพูดถึงสมบัติของแก๊ส แก๊สหรืออากาศเนี่ยที่อยู่ในลูกโป่งเห็นไหมเป็นรูปร่างที่แตกต่างกันออกไปนะคะแล้วแต่ว่าแก๊สนั้นจะบรรจุอยู่ในลูกโป่งรูปแบบใดอ่ะอันนี้รูปกลมนะคะนักเรียนแก๊สก็จะเป็นทรงกลมอันนี้เป็นรูปดาวแก๊สที่บรรจุอยู่ในนี้ก็จะเป็นรูปดาวอ่ะเป็นรูปหัวใจก็แล้วแต่ว่าเป็นรูปอะไรนะคือรูปร่างของแก๊ส จะฟุ้งกระจายอยู่ในลูกโป่งนะคะ เรียนมาดูอันนี้ก็แก๊สอีกเหมือนกันนะคะเป็นแก๊สที่ร่องลอยอยู่ในอากาศนะคะนักเรียนนักเรียนอาจจะมองไม่เห็นเพราะอากาศเนี่ยมันไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะคะนักเรียนแต่มันอยู่รอบๆตัวเรานักเรียนอยากจะรู้ว่าอากาศอยู่รอบตัวเราจริงไหมนักเรียนก็ลองใช้มือโบกไปมานักเรียนก็จะปะทะกับอากาศนะคะ นักเรียนดูนะคะอันนี้ดูสัญลักษณ์ของเขา โอ สอง โอ สอง คืออะไร โอ สอง ก็คือออกซิเจนนะออกซิเจนที่เราใช้ในการหายใจนะแก๊สออกซิเจนใช้ใครล่ะที่ใช้ในการหายใจก็คือคนนะแล้วก็พืชแล้วก็สัตว์ใช้แก๊สออกซิเจนใช้ในการหายใจ ซี โอ สอง ซี โอ สอง คืออะไร ซี โอ สอง คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มาจากไหนล่ะมาจากที่มนุษย์หายใจออกนะคะหายใจออกสัตว์หายใจออกแต่ใครต้องการพืชต้องการใช้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ช่วยในการปรุงอาหารนะคะ ดูตัวอย่างของแก๊สนะคะนักเรียนแก๊สเช่นอ่านักเรียนต้มน้ำนะคะนักเรียนก็จะมีไอน้ำที่ระเหยขึ้นไปในอากาศนะคะกลายเป็นอากาศอีกเหมือนกันนะคะ อันนี้แก๊สแก๊สอะไรล่ะแก๊สออกซิเจนถังออกซิเจนนักเรียนอาจจะบอกว่าเอ้ยเราเคยได้ยินนี่เนาะใช่ป่ะเคยได้ยินไหมแก๊สออกซิเจนเคยได้ยินสิ อ่ะทำไมถึงบอกเคยได้ยินตอนนี้เขาพูดกันบ่อยๆนะคะนักเรียนคนที่เป็นโรคโควิดหายใจไม่ออกจะใช้ ออกซิเจนเข้าช่วยนะคะนักเรียนถังถังนี้จะบรรจุ แก๊สออกซิเจนนักเรียนดูให้ดีนะ ถ้าเป็นถัง เราเรียกว่าของมีสถานะเป็นของแข็งแต่ถ้าแก๊สคือของที่บรรจุอยู่ในถังแก๊สนะคะ อ่าต่อไปแก๊สถังนี้นะคะนักเรียนเรียกว่า แอล พี จี หรือนักเรียนทั่วไปเรียกกันว่าแก๊สหุงต้มนะคะ ดูคนนี้นะคะนักเรียนอาจจะบอกว่า เราเคยทำนะแบบนี้นะคะ ออกไปนะคะไปสูดอากาศบริสุทธิ์นะคะอ่านะคะไปสูดอากาศบริสุทธิ์เพื่อรับแก๊สออกซิเจน อากาศบริสุทธิ์มีที่ไหนบ้างล่ะอ่ากลางทุ่งนานะคะนักเรียนชายอะไรในป่าในเขาพวกนี้นะคะนักเรียนทะเลนะจะมีอากาศบริสุทธิ์นะคะ อ่า ไปนะคะนักเรียน เรามาดูว่าอันนี้คืออนุภาคของอะไรคะอนุภาคของ แก๊สนะจะอยู่กันห่างๆกันนะคะนักเรียนมันถึงได้ฟุ้งกระจายได้นะไม่เหมือนกับของแข็งใช่ไหมคะของแข็งจะอยู่ชิดติดกันถ้าของเหลวก็อยู่ห่างกันนะคะพอที่จะเคลื่อนที่ได้อันนี้ก็จะเคลื่อนที่ได้มากเลยนะคะนักเรียนเคลื่อนที่ไป ทุกทิศทางเลยนะคะนี่ก็บอกเคลื่อนที่ทุกทิศทาง ทั้งภาชนะที่บรรจุนะคะอากาศจึงเป็นสสารที่มีอยู่ในสถานะแก๊สนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือนะคะหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเก้า เปิดหนังสือหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเก้ากิจกรรมที่ ห้าจุดห้า นะคะ สมบัติของแก๊สนะคะแก๊สมีสมบัติอย่างไรนะคะจริงๆนักเรียนก็เคยดูไปเรื่องแรกแล้วที่เอาแก้วคว่ำลงไปในน้ำนะคะนักเรียนนั่นคือแก๊สต้องการที่อยู่นะคะวันนี้เราก็จะพูดอีกเรื่องหนึ่งนะคะนักเรียน สมบัติของแก๊ส นักเรียนดูภาพนะคะนักเรียนในภาพก็จะมีอุปกรณ์อะไรบ้างถ้านักเรียนดูนะคะนักเรียนอาจจะทำเองได้ง่ายๆอันนี้ไม่เป็นอันตรายใดๆทั้งสิ้นนะคะนักเรียนถ้ามีกระบอกฉีดยานะคะนักเรียนกระบอกฉีดยาขนาดสามสิบลูกบาศก์เซนติเมตรหนึ่งอันลูกโป่งขนาดเล็กหนึ่งใบนะคะแล้วก็ยางรัดนะคะนักเรียน เอาลูกโป่งเนี่ยนะคะสวมไปบนกระบอกปลายกระบอกฉีดยานะคะ สวมไปแล้วเสร็จแล้วหนังสติ๊กเนี่ยรัดให้แน่นแล้วก็ทำไมคะ ดึงแกน ดึงแกนกระบอกฉีดยาเนี่ยออกไปนะคะนักเรียนออกไปอากาศก็จะเข้าไปบรรจุอยู่ในกระบอกนี้อากาศก็จะเป็นรูปทรงของกระบอกนะคะบอกฉีดยารูปทรงแบบนี้นะคะ นักเรียนเห็นขอบสีดำใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวดูภาพต่อไปนะคะ ภาพต่อไปเมื่อกี้อยู่ตรง โคนเลยใช่ไหม ถูกดันเข้าไปปั๊บนะคะนักเรียน ลูกโป่งเกิดอะไรขึ้นล่ะนักเรียน อ่าลูกโป่งจะพองออกเพราะอากาศที่อยู่ในกระบอกฉีดยานั้นเข้าไปแทนที่อยู่ในลูกโป่งและในกระบอกฉีดยาจะมีไหมอากาศไม่มีแล้วนะคะนักเรียนจะเข้าไปอยู่ในลูกโป่งทำให้ลูกโป่งทำไมครับพองออกนะคะอ่ะนักเรียนดูกิจกรรมของนักเรียนเลยนะคะเปิดหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบนะคะหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบ เปิดหรือยังคะ คำถามก่อนทำกิจกรรม คำถามสำคัญในการทดลองก่อนทำกิจกรรมคำถามว่าอะไรล่ะคะ อะไร แก๊สมีรูปร่างและปริมาตรเป็นอย่างไร ใส่ลงบันทึกลงไปเลยนะคะ แก๊ส มีรูปร่างและปริมาตรเป็นอย่างไร เสร็จไหมบันทึกเสร็จไหม ต่อไปบันทึกผลการทำกิจกรรมนะคะนักเรียน นักเรียนเห็นไหมเมื่อกี้ที่ครูให้ดูภาพนะคะนักเรียนครั้งแรกกระบอกฉีดยาแก๊สอยู่ในกระบอกลูกโป่งยังไม่ได้พองใช่ไหมคะพอสูบเข้าไปปั๊บลูกโป่งก็จะพองฉะนั้นบันทึกลงไปเลยว่าลูกโป่งที่ปลายกระบอกฉีดยาพองตัว นะพองตัวขึ้นนะคะ ลูกโป่งที่ปลายกระบอกฉีดยา พองตัวขึ้น เสียนเสร็จยัง ต่อไป คำถามหลังทำอ่าคำถามหลังทำกิจกรรมข้อหนึ่งเมื่อกดก้านกระบอกฉีดยาที่มีลูกโป่งสวมอยู่ อากาศในกระบอกฉีดยาหายไปไหนคะนักเรียนหายไปไหน อ่าใช่ถูกต้องอากาศไปอยู่ในลูกโป่ง อากาศไปอยู่ในลูกโป่ง ข้อที่สองรูปร่างของอากาศในกระบอกฉีดยาและในลูกโป่งต่างกัน หรือไม่อย่างไรต่างกันไหมคะนักเรียน ต่างกัน ใส่ลงไปต่างกัน รูปร่างของอากาศเปลี่ยนตามกระบอกฉีดยาและลูกโป่ง ต่างกันรูปร่างของอากาศเปลี่ยนตามกระบอกฉีดยาและลูกโป่ง ข้อสาม สรุปผลการทดลองได้ว่าอย่างไร สรุปได้ว่าอย่างไรคะ สรุปได้ว่าอากาศเป็นแก๊ส อากาศเป็นแก๊ส เปลี่ยนรูปร่างและปริมาตรไปตามภาชนะที่บรรจุ อากาศเป็นแก๊ส เปลี่ยนรูปร่างและปริมาตรไปตามภาชนะที่บรรจุ โอเคไหมคะ ทันไหมคะนักเรียน อ่ะ ต่อไปเลยนะคะ เข้าใจหรือยัง เขาถามเข้าใจหรือยัง เข้าใจแล้วค่ะ อ่ะ เข้าใจแล้วนักเรียนก็ต้องทำไมคะ การบ้านสิ ทำอะไรล่ะคะ เหมือนเดิมนะคะนักเรียน ส่งพอวหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบ ไม่มากเลยใช่ไหมคะ อ่า นะคะ ส่งการบ้านหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบ ส่งทุกคนนะคะ ส่งทุกคน แปดสิบเจ็ด คนช่วยส่งให้ครบนะคะ หกสิบ หกสิบ เท่าไหร่ หกสิบเจ็ด คน ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด นะคะ หกสิบเจ็ด คน ส่งให้ครบนะคะ นักเรียน คนเก่งนะคะ จะสอบแล้วนะคะ นักเรียน ทำงานเสร็จเรียบร้อย ส่งเข้ามาใน Google หรือ Classroom ก็ได้นะคะ ไลน์กลุ่มก็ได้นะคะ นักเรียนส่งเสร็จ นักเรียนอ่านทบทวนด้วยนะคะ เพราะกำลังจะสอบแล้วนะคะ นักเรียนได้ตารางสอบไปยังล่ะ นะคะ นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ นักเรียน หมดเวลาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ